ต่อไปเป็นข้อที่12ครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเมื่อ2ปีที่แล้วศิวการมีอายุเป็น6เท่าของอายุอนุไทย ชื่อยากจังเลยคนสมัยนี้ ยุคไหนเนี่ย แล้วไงต่อครับอีก18ปีข้างหน้าเขาจะมีอายุเป็น2เท่าของอายุอโนไทย เขาถามว่า ปัจจุบันอโนไทยมีอายุเท่าไหร่ โอเคงั้นทำอย่างนี้เขียนเป็นไทม์ไลน์ครับ นี่คือปัจจุบัน นี่คือ-2ก็คือตรงนี้เป็นจุดที่2ปีที่แล้ว-2นี่คือ2ปีที่แล้วถูกไหมครับแล้วก็บวก18คืออีก18ปีข้างหน้าครับผมโอเคนะงั้นพี่แล้วก็จะมีคน2คนคือศิวการ กับอโนไทย พี่ชอบมากเลยครับการที่ เริ่มโจทย์อะไรสักอย่างด้วยการเขียนแผนภาพเนาะมันพี่คิดว่ามันทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยโอเคเขาบอกว่า2ปีที่แล้วศิวการมีอายุเป็น6เท่าของอโนไทยเพราะฉะนั้นถ้าอโนไทยมี x ศิวการก็จะมี 6x ถูกไหมครับ ถูกป่ะหลังจากนั้น อีก18ปีข้างหน้า เขาก็คือศิวการเนี่ยครับจะมีอายุเป็น2เท่าของอโนไทยเพราะฉะนั้น 6x บวกเท่าไหร่เอ่ย บวก20เนาะเพราะว่าอะไรเพราะมันเลยมาแล้ว20ปีนะครับไม่ได้เลยมาแค่18ปีเพราะว่าที่จุดอ้างอิงของเราอยู่ที่2ปีที่แล้วนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น 6x บวก20ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ก็จะเป็น x บวก20แล้วเขาบอกอะไรมาครับเขาบอกว่า x บวก20คูณ2เท่ากับ 6x บวก20ไงเพราะเขาบอกว่า อายุเขาเนี่ยเป็น2เท่าของอนุไทยนั่นเองก็กระจาย2เข้าไปครับ 2x บวก40เท่ากับ 6x บวก20ย้ายข้าง20มาลบครับ20เท่ากับย้ายข้าง 2x ไปลบฝั่งนู้นได้ 4x x ก็เลยเท่ากับ5นั่นเอง ครับผม x เท่ากับ5ปุ๊บ แล้ว เขาก็เลยถามว่าและปัจจุบันอนุไทยจะมีอายุเท่าไหร่ปัจจุบันอนุไทยจะมีอายุ x บวก2ถูกไหม เพราะฉะนั้นอนุไทย ก็จะมีอายุ7ปีนั่นเองครับ โอเคนะฮะเท่ากับ x บวก2ครับผม โอเคนะแต่ทีนี้เพื่อความแม่นยำเรามาเช็คกันนิดนึง x คืออนุไทยใช่ไหม เท่ากับ5ปากกามือหมดเลย ทำไมนี่มือหมดเยอะจังเลยเท่ากับ5 เพราะฉะนั้นศิวการตอนนั้นเท่ากับ 30 ถูกป่ะครับ 6x ผ่านไป 20 ปี ศิวการจะมีอายุ 50 ครับ และอโนไทยจะมี 25 เฮ้ย โอเค เป็น 2 เท่ากันพอดี เพราะฉะนั้นเลขนี้ใช้ได้ครับ สรุปก็ คำตอบนี้ก็เลยน่าจะถูกต้องนะครับ สรุปก็คือ ปัจจุบันอโนไทยจะมีอายุ 7 ปีนั่นเองครับ โอเคนะครับ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่
<sighs>